โอ้นี่มันบักแตงโมโอ้นี่มันบักส้มโอ เดี๋ยวสิซื้อเสื้อมักแตงโมแล้วก็มักกล้วยมาฝากเป็นทีมงาน แต่ว่ามื้อวานนี้ก็ซื้อไปแล้วสำหรับทีมงานใหญ่สิบสองโตเดี๋ยวสิมาจัดอีกสิบสองโต ซื้อเป็นชุดจังซี่เลย เครื่องเล็กน้อยมันหายากยาก เอาประมาณสิบโต ของฉันต้องหาตัวน้อยๆแน่เพราะว่าเพิ่นน้อยกว่าหมู่ ห้าพัน อุ้ยเอาแล้วมันไม่หลายโตเนาะเป็นสิบโต
สองสามสิบโต
สิบโตเนี่ยสามพันเนาะ
เอานำสองแสนสิบไปไปเคยรู้สึกพูดแบบปกติแบบนี้เราบ่ได้ เอาเนาะเอาใช้เงินสิบพันได้ให้สุดเท่าเอ็ดได้นี่
สองแสนสิบนะ
แม่น เอาโฟนเอาซอยนะ
เงินขายแมงกิโน เงินขายแมงกิโนเด้อนี่วะ นี่เนาะ
แม่นแม่นราคาเดียวกัน
ชุดอะไรเท่าไหร่เนี่ย
เป็นราคาขาย
งามบอกผู้ใดว่างามก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยเด้อ โอ้เดี๋ยววันหน้าสิมาเบิ่งนำก่อนขายอยู่นี่ประจำ
แม่นขายอย่างนี้
อ้าวเงินค่าเสือจะเท่าไหร่
อันนี้ก็สองแสนสี่
โอ้ยเงินขายแมงขนุนเลยขายแมงขนุนเลยหกสิบพันซื้อเข้ามาหาสิบ กำไร
กำไรดีเนาะ
โอ้ยอยากได้สิ สามแสนแปด ประมาณพันกว่าบาทนะ
แม่น
โอเค โอ้ยเดี๋ยวสิไปหาแมงขนุนมาขายใหม่ก่อน เดี๋ยวสิมาเอาสิเงินก่อน
ขอบ
ใจเด้อขอบใจกันอ้าวเงียบจ้ะ เดี๋ยวจึงสิมาเบิ่ง
โอเคแล้วเรียนให้
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดเรือนแล้วเนาะเดี๋ยวเราสิจัดเมนูแซ่บๆก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านมื้ออื่นนั่นเอง ปีนี้สิบ่ได้อยู่ปีใหม่อยู่ในเมืองปากเซเนาะก็คือสิเมือบ้านนานั่นเอง แต่ว่าก่อนสิเมือบ้านนาเดี๋ยวเราก็สิกินปิ้งพันปลาแซ่บๆกับครอบครัวก่อน <laughs> ตอนนี้ก็ให้น้องสาวปิ้งปลาท่าเดี๋ยวเราสิมาเก็บผักเพื่อที่จะไปกินกับเมี่ยงพันปลานั่นเองจะเบิ่งดอกตะเวนดอกบักใหญ่ๆหนึ่งระหว่างดอกไม้กับคนบ่รู้ว่าอันใดบานกว่ากันบ่ <laughs> พอดีไปหาเลาะซื้อเสื้อให้เด็กน้อย ก็เลยว่าแวะตลาดซื้อปลานิลมาเฮ็ดปิ้งพันกิน ให้น้องสาวเพิ่นดังไฟปิ้งปลาท่าเดี๋ยวเราสิมาเก็บผักแล้วสิไปเฮ็ดแจ่วปิ้งพันปลาหรือว่าอยู่ไทยเขาเอิ้นว่าเมี่ยงปลาเมี่ยงพันปลาหรือว่าแปะซะ <laughs> จักเอิ้นอิหยังก็แล้วแต่ <laughs> กินอันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าแจ่วมันนี่ต้องเฮ็ดแจ่วหมักถั่วดินแซ่บๆมันๆมันจั่งเข้ากัน แต่บางคนก็มักแจ่วซีฟูด <laughs> แต่ว่าเราบ่มักแจ่วถั่วดินน่ะแซ่บเฮ็ดหวานๆส้มๆจักหน่อยสิเก็บพวกผักหอมป้อมแล้วก็ผักชีหอมกินกับเมี่ยงพันปลาแซ่บผักก็สดๆอ่อนๆจากสวนปิ้งปลาเรามื้อนี้แซ่บแน่นอนเพราะว่าน้องนางลงมือเอง <laughs> ฝีมือน้องนางล้วนๆ <laughs> เดี๋ยวเราสิเฮ็ดแจ่วแซ่บๆกินกับปิ้งพันปลาเนาะมื้อนี้ก็สิได้ฟังลำไต้ไปพร้อม <laughs> เพราะว่าอยู่ข้างๆเรือนเขาเจ้าเปิดลำไต้อยู่ เดี๋ยวตอนกินข้าวสิให้อีพ่อเลาลำให้ฟังแบบสดๆ <laughs> มันต้องไหลปอกนะมันจั่งสิได้ลำออก <laughs> เดี๋ยวสิยั่วเลาลำตอนกินข้าว อันนี้ก็สิแม่นเฮ็ดแจ่ว เราก็ต้องซอยกระเทียมแล้วก็พริก ให้มันมุนๆ กระเทียมกับพริกนี่ต้องซอยเอามันจั่งงาม ตำเอาก็ได้ แต่ว่าซอยเอานี่งามสุด แต่ว่าคันอยากให้มันง่ายๆก็คือตำเอานั่นเอง <laughs> ทั้งง่ายแล้วก็ไวพร้อม แต่ว่าเราสิสับเอาให้มันมุนๆมันจะงาม พริกมันบ่แตกเดะ ตำเอาพริกมันแตก มันก็แหลกบ่ละเอียด มันเป็นกาบ มันบ่อยากงามปานใด อาหารนี่บ่แม่นว่าแต่แซ่บอย่างเดียว สีสันแล้วก็หน้าตาต้องงามพร้อม <laughs> จากนั้นเราก็ทำการปรุงน้ำแจ่วของเรานั่นเอง อันนี้ก็สิแม่นน้ำตาลต้ม บีบบักนาวลงใส่ ต้มให้มันหวานจักหน่อย จากนั้นก็บีบบักนาวตัดให้มันส้มๆอันนี้ก็สิปรุงแล้วเรียบร้อยก็คือใส่น้ำปลาใส่เกลือ ถ้าผู้ใดมักแป้งนัวก็ใส่จักหน่อย แต่ว่าเราก็ใส่น้อยหนึ่งเพื่อความนัว จากนั้นเราก็เอาพริกที่เราฟักลงไป หลังจากนั้นก็ใส่นี่ถั่วดิน ส่ำนี้แหละสำหรับการปรุงน้ำแจ่วกินกับปลาปิ้งของเราเรียบร้อยอ้าวเรียบร้อยแล้ว สุกแล้วเด้อปลาปิ้งของเรา โอ้โห ร้อนบ่ มาเด้อมาเด้อกินปิ้งพันปลานำกัน มาเด้อมาเด้อกินปิ้งพันปลา แต่ว่าน้องนางบ่อยู่ <laughs> ออกไปแล้ว หมู่มาเอาไปบ่ <laughs> ไปพาร์ตี้อีกแล้ว ขาดบ่ได้อะนะมื้อนี้กินปิ้งพันปลาไปนำ ฟังหมอลำไปนำ เดี๋ยวจักหน่อยใส่พอลำให้ฟัง ลำให้ฟังเด้อพอจักก่อน ตอนรับปีใหม่พอแล้ววะเอาทำไมเออทำไมลำสิขึ้นแล้ว <laughs> มาเลยอืม มื้อนี้ปิ้งพันปลาแซ่บขนาดว่า
บ่ละวันหน้า จำวันหน้า
เพราะว่าได้ฟังลำไปพร้อม อันนี้หมอลำบ้านนาบ่
อืมวันหน้า เขาแห้งนะ แต่เราอ่านไปจะลง
ก่อนลำเขาก็แต่งคือกันบ่พอ
แก้เลย
เออแม่นบ่คือลำคืน
นึกว่าลำไปโลด
อืม
แต่งคือกันเนาะ แต่ก่อนเจ้าก็ลำเรื่อยๆอยู่บ่พอ
รำอยู่หรอกรำแบบสมัครเล่นรำบ่ไปรำเขาเวทีเขา รำเขาเวทีเทื่อหนึ่งในตอนอยู่เฮือนปะมีไปรำใส่เสื้อทองบางอยู่คุ้มสร้างน้ำมัน
โอ้
ห่วย พุทธแก้วพอแค่ พุทธแก้วคนขู่กองอัตตปือ เขาก็ไปยังไงดี
อันนี้เขาเอิ้นลำไต้บ่พอ
อืมลำได้ เรือลำสีพันรอน
ลำไต้นี่ก็สบายเนาะพ่อเนาะบ่มีหยังหลายมีแต่แคนแล้วก็คนลำ
แค่ ตีกลองก็ได้ตีก็ได้กลอง แต่พอแก้วพอแค่อย่างเดียว
อืม แคนต้องแอวดีๆแน่บ่ <laughs> โอ้ลำนางบ่โอ้
อืมลำนัง มือยืนนะ
โอ้ บ่คือลำซิ่งเนาะ
นั่งรำได้
ลำซิ่งเขาเจ้ายืนบ่
ยืน นั่งคัตมาดรับ
อืม
บัดนี้เราฟอดในคู่เขา
อืม
มันก็มีจังหวะฟอดของมันต่างหาก มีที่ฟอดเป็นที่ เพราะอีเลือดนี่ที่กี้ปูบ่เป็นได้อยู่เฮือนบ่กินก็บ่เกิดจักเทื่อ อยากอยากกิน ไปเห็นอยู่เฮือนเขาโอ้ยหลายๆเก็บมากิน อยู่บนหานทุกไส้ เขาขายปีกเอ็น แต่เก็บนั่งกินเนี่ย
ยากปานนั้นบ่
บัดสุดท้ายโอ้ยมันแซ่บบัดสุดท้ายมา ที่จะบ่เกิดบัดนี้
เอาห่วง
แม่นบ่
หลายโพด
เนาะเรื่องแท้บ้านเธอสิมี
เต็มบ้านอันนี้ ปลูกหม้องใดก็เกิดเนาะพ่อเนาะเออ
หลายโพดหลายโพด
<laughs> หลายโพดอยู่ เดี๋ยวสิ กัดหมักพริกอ่อนๆจากสวนอีแม่เลาปลูก ลองหวาน <laughs> โอ้ย
หอม
หอมบ่อืม
หอมเลย
โอ้ย
กัดน้อยเดียวส่วนต้นน้อยเดียว ติดปากติดคอ
อืม เอาโทษอืม
หอม
อันนี้แหละเขาว่าลูกโลด <laughs> สิได้โลดกับวันนี้แหละ พอกินบ่โดดแต่ว่าลูกกินนี่สิโลด <laughs> ที่มาของคำว่าลูกโหลด อืมจนเหือสัตว์ออก
ไปซุกสิบ่ปะโทบ่เฮ้ย
โอ้ยซุปนี่ยังเผ็ดคักเลยนี่
ดอกมันท่านออกแต่ก้นแล้วมันจะกระเรียกรอ
เนาะเผ็ดดีๆเดี๋ยวเอาอีกแค่ลูกก่อน เอาอีกที่พอเอา
ของเจ้าซุกที่แซ่บมัน
ฮะ
เพราะว่าเจ้าซุกเอามาขายของเรา มาเพชร แซ่บแล้ว
เพชรเขาก็ปลูกอยู่สวนมะม่วงเขา เอามาซาวเลย
อืม อืม โอ้ แซ่บสุดบ่ เอาที่แม่หนึ่ง
อืม ประกาศแต่น้อยเดียวก็สิเมืองไหนยังเจ็บเพชรอยู่เลย
เหลือจนสัตว์ พอดีแหละเสียงมันจังของเนาะเนาะมันจังเสียงดีเผ็ดๆมา เดี๋ยวจังหน่อยสิเล่าให้ฟัง แต่ว่าต้องมีสปอนเซอร์ โซจูเหล้าขาว <laughs> จักจอกบ่
โอ้แซ่บแท้ เผ็ดดี
เอามาเอามะเขือหวานมากิน
อืม มันเผ็ดหวานก็มีเลยมันเผ็ดหน่อยมันกินง่ายนะมันเผ็ดตัวเขาใส่ขัวใส่ปิ้งบาร์บีคิว แม่ละปลูก เป็นเอาแท้เอาวาเนาะต้นนิดหน่อยเนาะมันจะหน่อยเผ็ดไง
ท่านน่ะใส่ปุ๋ยใส่พริกจังท่านน่ะใส่จัง
บ่ต้องใส่หยังดอกปลูกธรรมชาติ
คันเว้าเรื่องลำไต้นี่เขาก็ต้องเปิดหูเรื่องมั่งมันทำอิฐที่ว่าเรื่องใหญ่เดี๋ยวจะค่อยขึ้น
อ๋อ
มันเป็นจังซั่นบ่แม่นว่าสิลำไปโลด
แม่นบ่
สมมุติว่าอันนี้เฮาสิเว้าเรื่องหยังจังว่าจำไว้จำจำประสักบ้านเกิด
อ่าฮะ
จังแม่นงามประเสริฐบ้านเกิดจำปาสักมักเจ้าใดได้นางเจ้าผู้คิงบางบากกะเหวอถึงต้นดุม เท่าคือลูกนี่มาพ่อของหนุ่มบ่ยุ่มในใจ
<laughs>
บ่อยากไปอยากได้บ่อยากไปหอดไสอยากอยู่ไกลอุ่มทุมเอามืองุม
นี่
อันนี้เพิ่นเพิ่นขึ้นบาดนี้เพิ่นสิเดินก่อนนะ
อ่าฮะ
ขึ้นขึ้นในตรงเอ้ยเอ้ยจังเดินก่อน
โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มื้อนี้อ้ายได้มาเห็นหน้าเห็นดาราคนของมาเจอนางนาดน้องเป็นตาย่านยอดขาม เห็นนะสาวงามหมอลำไตภูมิใจพ่ออยากแดนเนื้อนางนวลหนุ่มแหนนประแถนตั้งแต่งมา นะโอกาสมื้อนี้สายพี่อยากขอถามคนงามๆคือนางกระสังในมาพานพออยากขอถามถึงน้องน้ำมาก่อนสั้นสื่อเน่าอยู่หนแห่งห้องสถานเบื้องบนใดอ้ายเอ๋ยน้องดันได้มีความจักคนบิดาทั้งมารดาอยู่จังไดเด้น้องมีผู้ใดขัดของติดน้ำมาพร้อมพร้อมผู้ใกล้ชิดติดมาน้ำพร้อมพร้อมหรือฝาไว้อยู่เฮือนเบิ่งสีส้มคือสาวโสดย่านแต่มันบ่โสดทั้งเทิงทั้งทุ่มย่านเป็นหอยอูปุ่มยองหยงไปยาคาจังว่าโอ้เดี๋ยวหลงบ่ลำปงใจตายหักเจ้าเดียวเดียวหักสาวนางบ่แล้วมันเป็นแป้วอยู่ใจเว้ากันสาธนีสินี้ไปทั้งไม้ให้บ่นำผู้สาวไปสูนเจ้าแน่ตีแน่ตีไปสูนเจ้าได้ไร
นั่นเด้ <laughs>
เดี๋ยวนี้เป็นสมัยพัฒนาเดี๋ยวนี้เป็นสมัยพัฒนาปลุกระดมศึกษาหาเลี้ยงกลุ่มตน
นั่นเด้ <laughs>
ทุกคนหาเลี้ยงกลุ่มตัวก่อสร้างผลงานครอบครัวเวียกงานคนครัวคนสังคมนิยมสมใจเจ้ายิ่งเล่าเก่าใหม่ยุคสมัยก่อสร้างเมืองบ้านก่อแปงไอ้บอกแจ้งบอกแห่งสังคมปลุกระดมม่วนเซินเบิ่งนั่งขั้นใดจำด้วยน้องตามข้องคือว่าขั้นบอกว่าบ่ได้สิสอนให้อีดีอีดีสิสอนให้อีดี
เอ <laughs>
เว้ากันสาธนีสิขออวยพรใส่ฝากไว้ยังพอสิบก็สู่อันใดน้องปีใหม่ขอให้สุขีมันเสมอมันเครือใหม่ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีบ่ให้ตีจักดีหมอลำลำบ่ดีปานใดก็ฟังแน่ฟังให้มันเข้าใจแท้ๆฟังแล้วให้จื้อเอาอ่อนๆแก้มเจ้าอ่อนๆสมความพ่อควรสิขอม่วนไว้ก่อนให้รำตอน
เอ
เอาขอจบขอจบ
เอาสวดๆได้ติวะ <laughs>
ขอจบขอจบเท่านั้นแหละโอ้ยรำมันหลงมันจักสิรับใจบ่เข้าใจของบ่บอกก่อนว่าให้รำเรื่องนั้นเรื่องนี้
เออ อืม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 
ก็สิคอยเรียบเรียงมาอันนี้รำไปตามกินข้าวยำคำนี่แหละ
เอออ่ากินต่อกินต่อ
อ่ะโศกไส้โศกไส้ปีใหม่ให้โศกให้ไส้ให้อายุมันคนยืน
อืม
อืม
เอาโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ปิดไว้เพียงเท่านี้สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเบิ่งวิดีโอกันแล้วกันเนาะบ๊ายบายไปแล้วสวัสดีปีใหม่เด้อเอาบ๊ายบายนะพ่อ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย